แตงโมผลใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ จำไว้นะพวกเด็กๆ จากเม็ดแตงเล็กๆ กลายเป็นแตงผลใหญ่ แตงโมผลใหญ่ๆ เก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น ใครๆเขาผ่านมาเห็น ใครๆเขาผ่านมาเห็น เปิดตู้เย็นดื่มน้ำแตงโม เปิดตู้เย็นดื่มน้ำแตงโม สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าวันนี้คุณครูปุ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันเรื่อง แตงโมนั่นเองค่ะ แตงโมภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า watermelon แปลว่าแตงโมนะคะ watermelon คือแตงโมนั่นเองค่ะ แตงโมนั้นนะคะเป็นพืชล้มลุกค่ะเด็กๆ มีอายุสั้นนะคะ ลำต้นเดี่ยว ลำต้นนี่นะคะจะเป็นเถาเลื้อยค่ะ เถาแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ ผลของแตงโมนั้นนะคะ จะมีลักษณะทรงกลมหรือทรงกระบอกค่ะ มีเปลือกแข็ง มีเนื้อด้านในสีแดงและสีเหลืองนะคะ มีรสชาติหวานเย็นกรุบกรอบ เป็นพืชตระกูลเดียวกับแคนตาลูปนั่นเองนะคะ แตงโมนั้นนะคะเป็นผลไม้ที่มีน้ำอยู่มากค่ะ เรามักที่จะนิยมปลูกกันในดินร่วนปนทรายนะคะ ในประเทศไทยนั้นมีการปลูกแตงโมทั่วทุกภูมิภาคเลยค่ะ และปลูกได้ทุกฤดูกาลด้วยนะคะเด็กๆ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ จะเรียกแตงโมว่าบักโมค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะก็จะเรียกแตงโมว่าป่าเต้า และจังหวัดตรังนะคะก็จะเรียกแตงโมว่าแตงค่ะ เรามาทำความรู้จักกับสายพันธุ์แตงโมกันนะคะ สายพันธุ์แตงโมที่นิยมปลูกกันในปัจจุบันนั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ได้แก่ แตงโมพันธุ์ธรรมดาค่ะ แตงโมพันธุ์นี้นะคะก็จะมีเนื้อสีแดงเมล็ดเล็ก แล้วก็มีรสหวานนะคะ ในเมืองไทยของเรานะคะ นิยมปลูกแตงโมพันธุ์จินตลา พันธุ์ตอร์ปิโด พันธุ์ไดอาน่า และพันธุ์กินรีเป็นต้นนะคะ ส่วนแตงโมเนื้อสีเหลืองนั้นนะคะ ก็คือพันธุ์แตงโมน้ำผึ้งค่ะ จะมีสีแตกต่างกับแตงโมสีแดงนะคะ แต่ว่ารสชาติจะใกล้เคียงกันค่ะเด็กๆ แตงโมต่อไปนะคะก็คือพันธุ์ไร้เมล็ดค่ะ แตงโมพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นแตงโมพันธุ์ผสมที่ผ่านการตัดแต่งสายพันธุ์ให้สะดวกต่อการรับประทานนะคะ เน้นการส่งออกค่ะ จุดเด่นก็คือจะไม่มีเมล็ดสีดำแทรกอยู่ในเนื้อเลยค่ะ และพันธุ์สุดท้ายนะคะ ก็คือพันธุ์กินเมล็ดค่ะ แตงโมพันธุ์นี้นะคะจะปลูกไว้เพื่อที่จะนำเมล็ด มาคั่วนะคะ เป็นเม็ดก๋วยจี้ที่เราทานกันนั่นเองค่ะ มีเนื้อน้อยและเมล็ดใหญ่นะคะ แตงโมพันธุ์นี้ ต่อไปเราจะมารู้จักประโยชน์ของแตงโมกันค่ะเด็กๆ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ช่วยให้สดชื่น คลายร้อนนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ถ้าเราได้รับประทานแตงโมเข้าไปก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็คลายความร้อนได้นะคะ ป้องกันโรคต่างๆค่ะ เช่นโรคหอบหืด นอกจากนั้นนะคะก็จะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ การที่เรารับประทานแตงโมที่เพียงพอต่อวันเป็นประจำนี้นะคะ อาจช่วยให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้นค่ะเด็กๆ มีการพัฒนาการของสมองด้านการเรียนรู้นะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เพิ่มประสิทธิภาพด้านการมองเห็นอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในแตงโมนั้นนะคะยังมีวิตามิน A วิตามิน C ที่ช่วยให้เส้นผมของเรานั้นนะคะ ดูมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ และเพิ่มความอ่อนนุ่มให้แก่ผิวของเราให้ดูชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ไม่แห้งกร้านหรือว่าแตกเป็นขุยอีกด้วยนะคะเด็กๆ นี่คือประโยชน์ของ แตงโมนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จัก แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับแตงโมกันแล้วนะคะ แตงโมเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ มากมายเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆควรที่จะรับประทานผลไม้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินเข้าสู่ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นแตงโมก็เป็นผลไม้ทางเลือกหนึ่ง แล้วก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่หารับประทานได้ง่ายด้วยนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะฝึกรับประทานแตงโมนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ